มาดูในเรื่องของปากท้องและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะเจ้าของห้องเช่าค่ะเขาร้องนะคะร้องไปที่นิคมอุตสาหกรรมแล้วค่ะว่าทำน้ำเนี่ยไหลเข้าท่วมห้องเช่าได้รับความเสียหายนานมาหลายปีแล้วจนผู้เช่าเขาทนไม่ไหวค่ะจะไม่ยอมอยู่กับน้ำอยู่แล้วหนีออกกันหมดเลย
ครับ
คุณสุธียาแซ่ลีนะคะชาวบ้านที่ตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองหอบหลักฐานภาพถ่ายสภาพห้องเช่านะคะที่ถูกน้ำท่วมหลายหลังแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ของผู้เช่านั้นเสียหายเข้าร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดระยองนะคะเพื่อที่จะให้หาทางช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้ทีคุณสุธียาเธอบอกว่าที่ดินของตนเนี่ยอยู่ติดกับพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงก็มีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่มากแล้วค่ะเธอปลูกห้องเช่านะคะไว้หลายหลังแต่เมื่อ เมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะเกิดฝนตกทำให้น้ำจากลำรางนะคะของนิคมอุตสาหกรรมไหลเอ่อเข้ามาท่วมห้องเช่าของเธอเสียหายไปหลายหลังข้าวของเครื่องใช้ของผู้เช่าก็เสียหายตนก็เลยทนทุกข์นี้ไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนั้นเนี่ยเธอก็เคยร้องเรียนไปยังนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้แล้วซึ่งก็มีชื่อเดิมนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็เข้ามาทำการแก้ไขพออยู่ไปอยู่มานานเข้านะคะปัญหานี้มันดันกลับมาอีกพอช่วงฝนตก แต่ตอนเมื่อตอนธันวาห้าสามเนี่ยตอนนั้นฝนตกอยู่น้ำเนี่ยสูงท่วมขึ้นมาสักเมตรกว่า
ครับ
สุท่วมถึงสามรอบ
อืม ครับ
พอมาเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เองนะคะน้ำก็ท่วมอีกสองรอบผู้เช่าที่เคยเช่าห้องของเธอเนี่ยทนไม่ไหวแล้วหลายรายเนี่ยก็ขอออกไปย้ายออกไปเธอเคยสร้างกำแพงนะคะเอามาถมที่ให้สูงขึ้นจากคลองสาธารณะก็หวังว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้แต่น้ำมันก็ยังไหลเข้ามาอยู่ดี
ครับ
ครั้งนี้ทนไม่ไหวแล้วก็เลยร้องไปยังหน่วยงานขอให้เข้ามาแก้ไขให้ทีเบื้องต้นนะคะทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดระยองก็รับเรื่องเอาไว้นะคะเพื่อที่จะไปนำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อที่จะไปเชิญนะคะในส่วนของทั้งอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
มาช่วยหาทางแก้ไขปัญหานี้ให้ค่ะ